สวัสดีครับ เอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ท่านแรกที่จะขึ้นมา พูดคุยกับเรานะครับ ท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านของอินเทอร์เน็ตอีคอมเมิร์ซและ e-marketing นะครับ มีประสบการณ์มากว่า สิบห้า ปี แล้วก็เป็นท่านหนึ่งที่ยกมือขึ้นที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้ว่าใครทำธุรกิจทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านผู้นี้นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งเว็บไซต์บริษัทตลาด ดอท คอม รู้จักไหมฮะ เอาเอาเอาขอเสียงนิดนึงเดี๋ยวผู้ก่อตั้งจะได้มีกำลังใจ รู้จักไหมฮะตลาด ดอท คอม โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ เหมือนผมเป็นครูไงก็ไม่รู้เลยนะ <laughs> เหมือนเป็นครูนะฮะอ่ะ วันนี้ท่านจะขึ้นมาที่ผมบอกไปนะครับ หัวข้อคือส่องเทรนด์ดิจิทัลและเทคโนโลยีเพื่ออนาคตทางธุรกิจและวิถีชีวิตใหม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณภาวุธ พงษ์วิทยาภานุครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมฮะ โอเคครับ ก็ ไม่รู้จักตลาด ดอท คอม หรอ รู้จักไหมฮะ รู้จักไอ้แพนด้าไหมไอ้แพนด้าที่เราโหลดฟรีๆกันนะ แต่ได้ไหมฮะโหลดป้าบก็ให้แพนด้าใช่ไหมโหลดเสร็จแล้วบล็อกไหมฮะ บล็อกขอบคุณมากเลยนะ โอเค ใช้เงินไปหลายล้านเลยนะนะซื้อติ๊กเกอร์เนี่ยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเทรนด์กันนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่อง เทคโนโลยีหลายๆอันที่บางอันอาจจะเป็นเทรนด์ที่จะมานะครับ และบางอันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมีอยู่แล้วล่ะ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ใช้กันนะครับ และมันเป็นสิ่งที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้น คำถามคือเทคโนโลยีมันมีอยู่แล้วล่ะครับ บางทีเราพูดถึงอนาคตมากเกินไป พอพูดอนาคตปุ๊บแล้วแบบแล้วกูจะใช้มันยังไงวะเนี่ย วันนี้จะพูดถึงเทคโนโลยีที่ผมใช้อยู่และใช้จน มันกลายเป็น เหมือนอวัยวะอันหนึ่งในร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แนะนำตัวนะครับ ผมชื่อภาวุธนะครับ ปัจจุบันได้ทำแค่ตลาด ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ขยายธุรกิจไปยังเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมี ไปทำเน้นมีกลุ่มบริษัทนะครับทำเรื่อง infrastructure ด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ เต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัว ผมจบทางด้านสถาปัตย์นะ น้องๆหลายๆคน จริงๆเรียนด้านอะไรมาไม่จำเป็นต้องทำด้านนั้นนะครับนะฮะเดี๋ยวมีคำแนะนำว่าทำยังไงนะครับ ปัจจุบันก็ จริงๆผมเพิ่ง เรียนด็อกเตอร์ครับ ตัดสินใจเรียนด็อกเตอร์ที่จุฬาครับ และเพิ่งตัดสินใจหยุดเรียนครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามีครอบครัว ไปเรียนมาเทอมหนึ่งรู้สึกเลยว่า ผมไม่สามารถ balance ชีวิตการเรียนกับการมีครอบครัวได้เพราะมีลูกสองคน แล้วตอนนี้ลูกเด็กอยู่ก็เลยขอ ให้เวลากับลูกก่อนนะครับ ฉะนั้นผมจบปริญญาโทสองใบนะครับ ด้านหนึ่งด้าน Executive เอ็ม บี เอ นะครับที่สหสิน แล้วก็ใบที่สองทางด้านอินเทอร์เน็ตและอีคอมเมิร์ซที่ เอ แบค ส่วนปริญญาตรีจบทางด้านสถาปัตย์นะครับ ก็จะติงตองนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ มาดูข้อมูลครับ อันนี้ข้อมูลของการใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยครับ ปัจจุบันนะครับเมืองไทยเส้นที่ขีดสีแดงครับ เรามีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ประชากรไทย หกสิบเจ็ด ล้านคนประมาณนะครับ ในขณะที่เรามีคนใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสอง ล้านคน ในขณะที่ ไลน์ บอกออกมาว่าเรามีคนใช้อินเทอร์เน็ตคนใช้ ไลน์ ในเมืองไทยประมาณ สามสิบสาม ล้านคน ในห้องนี้มีใครบ้างที่มี ไลน์ สอง Account บ้างครับ ยกมือหน่อยอยากดู percentage หน่อย ยกมือโชว์หน่อยเร็ว ใครมี ไลน์ สอง Account บ้าง นั่นเลย แป๊บหนึ่ง ทำไมน้องมีสอง Account เนี่ยฮะ ตอบไปเร็ว
ก็อันหนึ่งไว้กับเหมือนทางการนิดนึงอีกคันหนึ่งไว้กับเพื่อนนะคะแยกกันค่ะ
แหมหน้าตาอย่างนี้ดูแล้ว คิดว่าอันนึงไว้ให้แฟน อีกคันนึงเอาไว้ แต่ดูแล้วหน้าตายังไม่มีแฟนใช่ไหมครับ มีเรื่องมียังมียังครับ มีเลือกเยอะตอนนี้เลือกไม่ถูกนะ โอเค แนะนำไปลองเล่นแอปที่ชื่อว่า Tinder ดูนะ เคยเล่นไหม Tinder อ่ะ ปาดซ้ายปาดขวาปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดไปเนอะนะลองดูบางคนเล่นอะไรนะ Buzzy Bee อะไรพวกนี้ฮะลองดูฉะนั้นในแง่ตัวเลขการใช้งานอินเทอร์เน็ตมันโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาอินเทอร์เน็ตโตขึ้นแบบโอ้โหถ้าเกิดพูดไม่พอนี่โตแบบชิบหายไปป่วงเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ สามจี ครับ การมาของ สามจี ทำให้อินเทอร์เน็ตมันโตเร็วขึ้นเยอะเลย เมื่ออินเทอร์เน็ตมันโตเร็วขึ้นเยอะ ทำให้ธุรกิจต่างๆเริ่มกระโดดเข้าออนไลน์ขึ้นเยอะเช่นเดียวกัน จะสังเกตว่าหลายๆคนคุณพ่อคุณแม่เพิ่งเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตเมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี่เอง เป็นไหม บางคนอากงอะอากงเล่นไลน์เอ้ยลื้อเล่นยังไงวะ เพราะอะไรครับ ผู้ใหญ่หลายๆคนเล่นอินเทอร์เน็ตเริ่มเล่นจากมือถือเพราะมันง่ายมีปุ่มปุ่มเดียวถูกไหมฮะ แล้วบางคนทำไมถามว่าทำไมเล่น เพราะทนไม่ได้ เพื่อนๆมาดูถูกเหยียดหยาม เอ้ยทำไมมุกเองลื้อไม่เข้ามาว่าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทุกคนก็เริ่มเล่นกันมากขึ้นนะฮะ จะสังเกตได้เลยครับ เราจะได้ไลน์จากผู้ใหญ่ประมาณตอนตีสี่ตีห้านะครับ สังเกตไหม สุขสันต์วันจันทร์ ส่งมาทำไมเนี่ย วันนี้วันพระใช่ไหม จะสังเกตคือตีสี่ตีห้าครับ คือตอนตื่นแล้วนะ <laughs> ตอนเรายังหลับอยู่นะฮะ ฉะนั้นก็ยังเป็นที่น่าสงสัยว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านไปเอาคอนเทนต์เอาภาพพวกนั้นมาจากไหน มันคงต้องมีคลังภาพอะไรบางอย่างที่เขาสามารถไปดูดมาลงแล้วมาแชร์ในไลน์ได้นะครับ ได้กันบ้างปะ ได้นะโอเคนึกว่าผมได้อยู่คนเดียวนะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อครับ ข้อมูลของประเทศไทยครับสำรวจโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับ บอกว่าคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว สูงสุดเรียบร้อยแล้ว เราเข้าสู่ยุคของการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นช่องทางหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึงอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต นั่นหมายถึงเรากำลังพูดถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเป็นหลักนะฮะ รองลงมาเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับ แล้วคอมพิวเตอร์พกพานะครับ แท็บเล็ต อีกตัวที่น่าสนใจมาก และจะเป็นแนวโน้มในอนาคตที่โตขึ้นมาคือสมาร์ททีวีครับ ทีวีจะเริ่มเข้ามามีบทบาทกับการต่ออินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ แต่อาจจะมีการเติบโตที่ช้าหน่อยนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตหลายๆทีวีหลายๆคนก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เมื่อเราพูดถึงเทรนด์ครับปฏิเสธไม่ได้ครับ นี่คือเทรนด์ที่ทางบริษัท Gartner นะครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องด้านการ research ทำเทรนด์วิเคราะห์เขาเรียกว่า hype cycle ครับก็คือเป็นช่วง cycle นะครับของเทคโนโลยีนะครับเช่นว่าเขาแบ่งออกเป็นประมาณ ห้า ช่วงด้วยกันนะครับก็คือช่วงตั้งแต่มันมันกำลังเริ่มต้นขึ้นมานะครับเป็นช่วงที่มันกำลังเกิดกระแสขึ้นมาปึ้งนะฮะแล้วลงมาปุ๊บเป็นช่วงที่มัน peak สุดๆเลยนะฮะเป็นช่วงที่ peak จากนั้นมันจะเริ่มลงครับเห็นไหมฮะพอเริ่มลงก็คือจากนั้นมันค่อยๆ คือเทคโนโลยีพอมันลงปุ๊บเนี่ยนะฮะมันมีอยู่สองอย่างคือลงแล้วลงเลย หายไปเลยอีกแบบนึงคือลงปุ๊บแล้วค่อยทะยานเข้าสู่ยุคที่เป็นเขาเรียกว่าการเติบโตระยะยาวนะครับ เรามาดูครับว่าปีนี้นะครับในแง่ของเทคโนโลยีเทรนด์นะครับที่ Gartner วิเคราะห์ออกมา ซึ่งหลายๆอันผมว่าเราคุ้นเคยมันดี เขาแบ่งออกเป็น สอง ตัวนะครับจริงมันมีมันมีกราฟอยู่ สอง อัน อันนี้เป็นในแง่เรื่องเทคโนโลยีนะครับจะเห็นว่าตัวที่มันมันโผล่ขึ้นมาด้านบนสุดตอนนี้อยู่หัวเลยคือ Internet of Things ก็คือเดี๋ยวผมจะพูดก็คืออินเทอร์เน็ตจะเริ่มเข้าไปอยู่ใน คือง่ายๆคือ Internet Thing ก็คือสิ่งของนะครับ อินเทอร์เน็ตจะไปอยู่ในสิ่งของอยู่ในอุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับจะเห็นว่ามีหลายๆตัวที่น่าสนใจ อย่างบางตัวที่กำลังเพิ่มเพิ่มเข้ามาพวก Digital Security เริ่มเข้ามาแล้วเห็นไหมครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นนะครับ ทรี ดี ทรี ดี Printer นะครับ เอ็น เอฟ ซี กำลังเริ่มลงมาเลยเห็นไหมครับแล้วก็จะเป็นทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพวก Speech Recognition นะครับ ฉะนั้น ใครอยากทำธุรกิจ มีห้องนี้มีใครบ้างใครทำอยากทำธุรกิจแล้วอยากทำเป็นเขาเรียกว่า Tech Startup ก็คือคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจด้านดิจิทัลมีไหมหลายหลายคนมักค่อยมาถามถามผมว่าเฮ้ยพี่ผมอยากทำธุรกิจอะ แต่ผมไม่รู้ทำอะไรดีวะ ใช่ไหมฮะฉะนั้นวิธีการหนึ่งเราสามารถดูเทรนด์ตรงนี้ได้เฮ้ยเราจับเทรนด์ตรงนี้ แล้วก็ดูว่าธุรกิจที่เราจะทำสิ่งที่เราจะทำเนี่ยจับไปกับเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับฉะนั้นลองไปดูเทรนด์ตรงนี้ได้ซึ่งมันจะมีการวิเคราะห์ออกมาทุกๆปีนะครับแล้วมันจะเริ่มเป็นการเทรนด์มันจะเริ่มไหลครับจากเดิมที่เห็นอยู่ต้นช่วงไปต้นๆพอปีหน้าปุ๊บมันจะเริ่มไหลและไหลลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะไหลลงไปเลยหรือเปล่า หรือมันจะไหลขึ้นมาอีกทีนะฮะ ทีนี้ที่เห็นทั้งหมดนะครับมีเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่เข้าสู่ mainstream คือจะเป็นเทคโนโลยีที่มีการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับไม่ใช่มันจะมีบางตัวเท่านั้นครับที่สามารถเข้าสู่นะครับคือมันพุ่งขึ้นไปข้างบนสุดท้ายแล้วก็ลงลงมาหรือจะไปต่อนะฮะ นี่คือ สิบ กลยุทธ์นะครับสิบ ในแง่ของเทคโนโลยีที่เขามองครับว่าจะเป็นเทรนด์ในปีนี้นะครับหนึ่งก็คือในแง่ของ Computer Everywhere แน่นอนครับคอมพิวเตอร์เริ่มอยู่ทุกๆที่แล้วนะฮะ Internet of Things มาแล้วนะครับนี่มันมาแล้วเห็นไหมฮะเมื่อกี้โทรศัพท์เตือนมาที่ผมแล้ววิ่งเข้ามาตรงตูด วิ่งเข้ามาที่ตรงข้อมือแล้วว่ามีเบอร์โทรเข้ามาเห็นไหมฮะนี่คือ Internet of Things นะครับก็คือเป็นพวก wearable ใส่เสร็จปุ๊บมีอะไรยิงเข้ามาได้เลยนะครับ ทรี ดี Printing มาแล้ว ทรี ดี Printing นี่เป็นพูดถึงในเมืองนอกนี่มานานแล้วนะครับตอนนี้จะเห็นว่าการใช้ เครื่องปริ้นนะครับสามารถปริ้นงานออกมาเป็นชิ้นส่วนเป็นอะไรต่างๆมาได้ตอนนี้เมืองนอกเริ่มมีตามมหาวิทยาลัยเริ่มมี ทรี ดี ทรี ดี Printing ให้กับนักศึกษาใช้แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับเรื่องการทำวิเคราะห์ข้อมูลนะครับทำพวก Smart Machine พวก Cloud Curl อะไรต่างๆ ผมแบ่งกันเป็นสามตัวด้วยกันนะครับ ข้างบนก็คือสีฟ้าก็คือเขาเรียกว่า merging real world to virtual world คือเป็นการเชื่อมโยงจากโลกที่เป็นดิจิทัลเข้าสู่โลกของความเป็นจริง เช่นเครื่องพิมพ์สามมิติ ปกติมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ กดปุ๊บเฮ้ยมันกลายเป็นของจริงได้เลย ถูกไหมฮะ อันที่ สอง คือ intelligent everywhere คือเรากำลังเริ่มเข้าสู่การวิเคราะห์ การทำให้ระบบนี้มันฉลาดมากขึ้น สุดท้ายคือเป็น new ไอ ที reality emerging เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ใหม่ใหม่มากนะครับ และในขณะเดียวกันก็มีหลาย ๆ คนกระโดดเข้ามาจับเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ นี่คือในแง่ของเรื่อง Computer Everywhere ครับ จะเห็นว่าเรากำลังเจออุปกรณ์คอมพิวเตอร์รอบ ๆ ตัวครับ เราเจอตั้งแต่อุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กสุดนะครับ จนถึงอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ จนถึงไปถึงขนาดเป็นจอทีวีเลย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เริ่มมีขนาดเล็กลง สมัยก่อน Wi-Fi หนึ่งตัว โอ้โห แผง Wi-Fi ใหญ่มากเลย เดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ Wi-Fi บวกกับ สามจี บวกอะไรปุ๊บ มันเหลือซิมมันมันอยู่ในแผงนิดเดียวเองครับ ทุกอย่างเมื่อเทคโนโลยีมันไปได้เร็วมากขึ้น มันจะเริ่มหดตัวลง ราคามันจะเริ่มถูกลงนะฮะ แล้วมันจะสามารถมีความสามารถได้มากขึ้นโดยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรากำลังเข้าสู่ยุคที่คอมพิวเตอร์เริ่มเข้ามีบทบาทกับทุก ๆ อย่างรอบ ๆ ตัวเรานะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นเทรนด์ที่มานะครับคือโดรนครับ โดรนคือคืออะไร โดรนคือไอ้ตัวเนี้ยฮะที่มันมีใบพัดนะครับ จริงๆ เราคุ้นเคยกับโดรนมานานแล้วเคยเห็นไหมมีช่วงที่มันมีเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับอันเล็ก ๆ มีใบพัดหนึ่งบินขึ้นมาถูกไหมแต่นี่ไม่ใช่มันมีหลายใบพัดแล้วมันบินขึ้นมาได้เลยนะครับนั่นคือโดรนครับโดรนเริ่มก็มีบทบาทอย่างมากครับ เมื่อก่อนหลายๆคนผมก็มองว่าโดรนมันก็ของเล่นนี่หว่านะครับแต่ไปมามันไม่ใช่ครับโดรนเริ่มเอาถูกเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้นครับนี่คือโดรนมีการติดกล้องเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องโดรนนะครับคือไอ้ตัวนี้เลยนะฮะเห็นว่าในโดรนมันมีอะไรบ้างครับหนึ่งในโดรนมี Wi-Fi ครับมันมี Wi-Fi ที่เราสามารถถ่ายรูปภาพส่งข้อมูลกลับมาที่อุปกรณ์เราได้นะครับมันมีวัดเซ็นเซอร์ต่างๆ มันมีตัว จี พี เอส มันวัดความหนาแน่น มันทำนู่นทำนี่มีติดกล้อง สามารถใช้แอปสมาร์ทโฟนควบคุมอะไรต่างๆได้ ฉะนั้นกลายเป็นว่าจากเดิมอุปกรณ์นี่มันคือเครื่องบินบังคับธรรมดาครับ แต่มันพอมันเริ่มติดตั้งคอมพิวเตอร์เข้าไป ติดตั้งสมองกลต่างๆเข้าไป มันเริ่มมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ มันเริ่มมีความเขาเรียกว่าความสามารถมากขึ้น และเช่นเดียวกันครับในการบังคับโดรนเมื่อก่อนใช้เป็นลักษณะเป็นรีโมท เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มีกล้องเอาตาครับ แค่กระพริบตาก็สามารถบังคับโดรนได้แล้ว มีอุปกรณ์ที่สวมใส่เข้าไปในมือปุ๊บ เอามือวาดไปวาดมาปุ๊บ เราสามารถบังคับโดรนได้เลย ฉะนั้นในแง่ของโดรนมันกำลังเริ่มเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีความคล่องตัวมากกว่านะครับ แล้วก็เริ่มมีเอาโดรนไปใช้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน เช่น ในเกี่ยวกับเรื่องการพลังงานนะครับ oil and gas การใช้ทำแผนที่นะครับ พอดีผมได้รู้จักน้องทีมหนึ่งครับชื่อว่าน้องเอ่อเป็นทีมไทยโรบอติกนะครับเป็นทีมที่เด็กที่เอาไปแข่งพวกแข่งทำหุ่นยนต์นะครับแล้วมารวมตัวกัน เขาก็มองว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยฮะมีความสามารถในการทำโดรนมากเลยนะครับและเขาก็มองว่าจริงๆประเทศไทยยังไม่ค่อยมีใครทำทำพวกนี้เท่าไหร่ อย่างอันนึงที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นประเทศเกษตรกรรม เราสามารถใช้โดรนบังคับขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถบินลงไปในเขาเรียกว่าในสวนเราหรือว่าในไร่นาแล้ววิเคราะห์ได้เลยครับถ่ายภาพทางอากาศออกมาบอกได้เลยว่าตอนนี้ไร่นานาตรงไหนเป็นยังไงมีความชื้นอุณหภูมิเป็นยังไงตอนนี้ควรเก็บอะไรยังไงยังไงได้หมดเลย ฉะนั้นโดรนเริ่มเข้ามีบทบาทอย่างมากครับฉะนั้นมันเริ่มเอาเข้ามาใช้อะไรหลายๆอย่างมันสามารถไปอยู่ในจุดบางอย่างที่มนุษย์ไม่สามารถไปได้ หรือจะไปได้จะต้องจ้างคนเอาฮอมาบินตอนนี้ไม่ต้องแล้วผมใช้โดรนซื้อมาตัวละไม่กี่พันบาท ผมสามารถบังคับมันเหาะขึ้นไปได้เลยนะครับ นี่คือเว็บเว็บหนึ่ง อันนี้เป็นอีกหัวข้อที่น่าสนใจมากครับในยุคนี้ยุคนี้อินเทอร์เน็ตมาเริ่มเข้ามีบทบาทอย่างมากครับ แล้วก็ผมบังเอิญบังเอิญไปเจอเว็บหนึ่งครับเว็บนี้ชื่อว่า Light in the Box ครับผมเฮ้ย น่าสนใจแฮะเว็บนี้ภาษาไทยด้วยนะครับ เอกดไปกดมาพบว่าเว็บนี้เป็นของประเทศจีนครับ ประเทศจีน ที่ผมตกใจมากคือเฮ้ยมันมีภาษาไทยได้ไงวะเนี่ยนะฮะและมันไม่ได้มีแค่ภาษาไทยครับมันมียี่สิบเจ็ดภาษาและสินค้ามันคือเต็มไปหมดเลยครับเป็นล้านล้านชิ้นครับสินค้าแฟชั่นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยครับทั้งหมดล้วนมาจากประเทศจีน นะฮะเห็นไหมดูสิฮะแล้วผมก็ไปเจอโดรนตัวหนึ่ง ราคาเท่าไหร่หกสิบเก้าเหรียญเจ็ดสิบเหรียญเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองพันกว่าบาท บาย โดรนตัวหนึ่ง สองพัน กว่าบาทมีกล้องด้วยครับ มีกล้องด้วยติดด้วยโอ้โหเฮ้ยถ่ายกล้องได้ด้วย เอช ดี เว้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะ สองพัน กว่าบาทเป็นภาษาไทย ซื้อแม่งเลย ลองดู ซื้อมาครับกดเข้าไปซื้อครับหกสิบเก้าเหรียญครับจ่ายด้วย PayPal ครับเห็นไหมฮะสังเกตคือหน้าเว็บเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ มี Western Union มีนู่นทุกอย่างหมดเลยฮะกดอีกทีกดชำระเงินเจอค่าจัดส่งไปสามสิบห้าเหรียญ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ซื้อของเดียวเราซื้อประสบการณ์ จริงๆนะบางอย่าง ผมรู้มันแพงนะผมเคยสั่ง ตอนที่ตอนที่ธุรกิจผมจอยกับทางรากูเต็นเป็นอีคอมเมิร์ซเบอร์หนึ่งญี่ปุ่น ตอนที่ผมจอยเข้าใหม่ๆผมลองสั่งซื้อของจากรากูเต็นจากญี่ปุ่นเข้ามาในไทย ไม่รู้จะซื้ออะไรครับ ซื้อกุริโกะป๊อกกี้กล่องหนึ่ง เป็นรสรสอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมากล่องหนึ่ง กล่องนั้นทั้งกล่องประมาณพันหนึ่ง นะครับมีหลายกล่องใน ซื้อเสร็จปุ๊บ สักพัก ค่าส่งไม่บอก เพราะว่าร้านค้าต้องไปคำนวณก่อนว่าค่าส่งเท่าไหร่สักพักร้านค้าส่งอีเมลกลับมาซึ่งอ่านไม่ออก โอ้จุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บอะไรไม่รู้ สุดท้ายกลับมารูดบัตรโอ้แม่เจ้าป๊อกกี้ หนึ่งพัน บาทค่าส่ง หนึ่งพัน บาท คือกูอ่านไม่ออก <laughs> คืออะไรนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ทำให้เรารู้ประสบการณ์ว่าอ๋อซื้อของญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับฉะนั้น จะทำอะไรบางอย่างบางทีคุณคิดเล็กคิดน้อยมากเกินไปแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือประสบการณ์และผมก็มาเล่าให้คุณฟังต่อเห็นไหมฉะนั้นบางครั้งประสบการณ์มันมีมูลค่านะครับ อย่าบางทีอย่าไปกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นเจออะไรปุ๊บคุณต้องลองครับเหมือนกันผมอยากจะรู้ว่าการซื้ออีคอมเมิร์ซของจีนเป็นยังไงผมซื้อเลยแล้วผมสิ่งที่ผมได้กลับมาคือประสบการณ์แล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อ เห็นไหมฮะ รวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยเหรียญครับนะฮะ สามพัน กว่าบาทครับนะฮะแล้วก็จะมีค่าส่งผมปรับมีค่าส่งส่งได้หลายแบบส่งแบบเร่งด่วนสามสิบสามเหรียญเฮ้ยผมส่งเอาแบบธรรมดาแล้วกันเว้ยเหลือประมาณกี่เหรียญเอ่ยยี่สิบเอ็ดเหรียญครับ มีนู่นมีนี่มีประกงประกันไปอ่ะราคาลงมาแล้วครับเหลือประมาณเก้าสิบสองเหรียญนะฮะเสร็จปุ๊บก็เลยซื้อครับ เรียบร้อยฮะซื้อเสร็จปุ๊บ จุดที่น่าสนใจคือซื้อแล้วแป๊บเดียวครับสามวัน ส่งถึงบ้านครับ สามวันโดรนส่งถึงบ้านครับจากประเทศจีนครับ ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ และที่บอกคือมันรองรับยี่สิบเจ็ดภาษาครับเว็บนี้ หมายถึงตอนนี้ประเทศไทยที่น่ากลัวคือนี่คือการเริ่มต้นนะครับให้เห็นแล้วครับว่า หลายๆคนนึกถึงเฮ้ยประเทศจีนนึกถึงอาลีบาบานึกถึง เต๋าเบาเว็บอะไรต่างๆอีคอมเมิร์ซ ไม่มีใครพูดถึงไอ้เว็บนี้เลย และมันกำลังจะมีเว็บอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะคืออยู่ในประเทศจีน แต่ทำเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฮิบรูภาษานู่นภาษานี่แต่ขายขายไปทั่วโลกเลย ขายไปทั่วโลกเลยและมันกลายเป็นภาษาท้องถิ่นครับ นั่นหมายถึงเกิดอะไรขึ้นครับ สินค้าจากจีนไม่จำเป็นต้องพึ่งการนำเข้าผ่านตัวแทนผ่าน dealer อะไรต่างๆเขาสามารถขายจากประเทศจีนตรงมายังผู้บริโภคได้เลย และสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นจริง นะครับ มาดูต่อ ผมก็เลยนี่ฮะส่งฟรีทั่วโลกครับสินค้าบางชิ้น ส่งฟรีทั่วโลกแม่เจ้า คุณดูสิ สินค้าแฟชั่นแฟชั่นบางอย่างที่มี margin สูงส่งฟรีครับของผมไอ้โดรนเมื่อกี้มันมี margin กำไรมันน้อยมันเลยต้องคิดค่าส่ง ฉะนั้นส่งฟรีอะคุณ คุณเปิดร้านขายของอยู่คุณคิดดูถ้าเกิดคุณขายของเหมือนจีนหรือคุณนำสินค้าเข้ามาจากจีน มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ซื้อมาครับนี่ลูกชายผมเองนะครับซื้อมานี่เลยซื้อมาเล่นโดรน ใส่นี่เลยมีมี เอส ดี card ให้ด้วยนะใส่ เอส ดี ครับแถม เอส ดี card ใส่ เอส ดี ปั้งชาร์จนี่เลยหมุน นั่งเล่นอยู่ห้องเล่นอยู่เดี๋ยวตื่นเช้ามาจะไปเล่นเลยอะนะออกไปกับลูกตื่นเช้าออกมาปุ๊บมีเพื่อนมาพอดีเฮ้ยนี่กูซื้อโดรนมาบังคับ วู โอ้โหสุดยอดอัดได้ด้วยวู วูวูวู เอากลับยังไงวะ แล้วมันก็ วู แล้วมันก็ไปเลย ผมก็ชิบหายละ สามพันกว่าบาท ขับรถออกไปตามคือหาไม่ไม่ตกบ้านใครก็ไม่รู้ขับออกไปตามเพื่อหวังว่าจะไปเคาะเขาป๊อกป๊อกป๊อก เห็นเครื่องบินผมบ้างไหมครับ คำตอบคือ หายครับ ผมซื้อโดรนมาครั้งแรกผมเล่นครั้งแรกแม่งหายเลยครับ <laughs> แต่นี่คือประสบการณ์ที่ที่ดีมากครับเพราะผมยังเหลือรีโมทนะครับ และลูกผมก็แงะสเละตุ้มเปะหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่คือประสบการณ์การใช้โดรนนะครับ ยังไม่ได้อัดธงอัดอะไรเลยนะฮะกำลังลองอยู่และที่เจ็บใจกันนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ผมไปเดิน พันทิป ผมเจอไอ้ตัวเนี้ย ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท <laughs> แล้วกูจะไปสั่งทำไมวะนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าคือมันไม่เข้าไปในเว็บไอ้เนี่ยฮะไม่รู้จะไปสั่งอะไรจริงๆอ่ะเราก็อยากสั่งอะไรที่เราชอบถูกไหมฮะจริงๆมันมีโดรนหลายรูปแบบมากเลยแบบโอ้แบบแพงๆแบบดีๆเต็มไปหมดเลย แต่เกิดขึ้นคือ การค้ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะเริ่มเจอผู้ผลิตหลายๆคนที่ทำสินค้าขึ้นมาและไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการขายไปยัง dealer หรือขายผ่านตัวแทนอะไรต่อไปแล้วไม่ใช่ละเรามีตัวอย่างให้เห็นทุกคนรู้จักโทรศัพท์เสี่ยวมี่ไหมเสี่ยวมี่รู้จักไหมเสี่ยวมี่หรือมี่เนี่ยนะฮะ เสี่ยวมี่เป็นโมเดลที่ดีมากครับเสี่ยวมี่โมเดลตอนนี้ในเมืองจีนเสี่ยวมี่กลายเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งของประเทศจีนโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีอ่ะเขากลายเป็นอันดับหนึ่งได้ยังไงนะครับจุดที่น่าสนใจคือคุณภาพของเสี่ยวมี่เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่มีคุณภาพสูงมากเทียบเท่ากับซัมซุงแต่ในขณะที่ราคาถูกกว่าซัมซุงเท่าหนึ่งครับ เราซื้อซัมซุง สองหมื่น บาทเราซื้อเสี่ยวมี่พันบาทหรือต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำไป ทำไมมันถูกอ่ะ ทำไมมันถูกได้ขนาดนั้นอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเสี่ยวมี่เปลี่ยนวิธีคิดครับเขาคิดแบบใหม่ครับหลังจากที่ บริษัทโทรศัพท์ต่างๆในการทำธุรกิจคือผลิตสินค้าขึ้นมาตอนขายจะสังเกตเขาต้องอาศัยกลไกผ่านตัวแทนถูกไหมฮะ ผ่านตัวแทนตัวแทนส่งยี่ปั้วยี่ปั้วส่งซาปั้วนะครับฉันโทรศัพท์หนึ่งเครื่องต้องมีกำไรให้กับคนขายรายทางไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าโทรศัพท์ สองหมื่น บาทจริงๆต้นทุนอาจจะถูกกว่านั้นเยอะแต่ต้องมีการให้ช่องทางการขายแต่ละช่องทาง แต่เสี่ยวมี่ไม่ใช่ เสี่ยวมี่บอกเฮ้ยผมผลิตออกมา ผมขายตรงผ่านออนไลน์เลยครับ เสี่ยวมี่สามารถขายโทรศัพท์ประมาณ ห้าพัน เครื่องหรือเป็นหมื่นเครื่องในระยะเวลาประมาณแปดสิบวินาทีครับ เพราะอะไรครับ ทุกคนเป็นแสนคนเป็นหมื่นคนสามารถเข้ามาในอินเทอร์เน็ต และซื้อโทรศัพท์ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวแทนสักคน โดยที่ไม่ต้องอาศัยเขาเรียกว่า agent อะไรเป็นตัวแทนเลย ทุกอย่างลูกค้าซื้อตรงเสี่ยวมี่โดยตรง เสร็จแล้วซื้อเสร็จปุ๊บเสี่ยวมี่ส่งตรงยังผู้บริโภค ทำให้เสี่ยมี่สามารถลดกำไรได้มหาศาลครับ เพราะไม่ต้องไปจ่ายพ่อค้าคนกลางจ่ายคนนู้นจ่ายคนนี้ ตัวเองก็ยัง enjoy กันในแง่เรื่องกำไรที่ยังอาจจะดีๆอาจจะมากกว่าซัมซุงด้วยซ้ำไป เห็นไหมฮะ นั่นหมายถึงธุรกิจเริ่มเห็นแล้วครับว่าการตัดพ่อค้าคนกลางออกไป และอินเทอร์เน็ตกลายเป็นช่องทางที่เราขายตรงไปยังผู้บริโภคกำลังมาแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดต่อไปคือ ถ้าจำไม่ผิดคือหัวเว่ย เอ๊ะหัวเว่ยหรือว่าอีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะ ลีโนโวครับหัวเว่ยครับหัวเว่ยทดลองผลิตโทรศัพท์ขึ้นมารุ่นหนึ่งครับ คล้ายๆกันนะครับ ผลิตขึ้นมาและลองขายเฉพาะบนออนไลน์อย่างเดียว แต่เช่นเดียวกันครับราคาถูกลงมาเยอะเลย ปรากฏหัวเว่ยขายโทรศัพท์รุ่นนั้นไปปีที่ผ่านมาประมาณยี่สิบล้านเครื่องครับ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย เทรนด์นี้กำลังให้เห็นครับว่าใครก็ตามที่เป็น dealer ธุรกิจใครก็ตามที่เป็นพ่อค้าคนกลาง คุณกำลัง ผมว่าบอกได้อีกไม่น่าเกินห้าปีถึงสิบปีโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีจะกระทบก่อนนะครับคุณกำลังเจอกับปัญหา เพราะอะไรครับเพราะผู้ผลิตสามารถขายตรงไปยังผู้บริโภคนี่คือจุดเริ่มต้นครับบอกปีนี้เป็นปีจุดเริ่มต้นที่ผู้ผลิตจะเริ่มเห็นช่องทางว่าเฮ้ยฉันกระโดดเข้ามาขายในออนไลน์แล้วฉันขายตรงไปยังผู้บริโภคดีกว่า เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตจะเริ่มเข้ามีบทบาทเราจะเริ่มซื้อสินค้าได้ถูกลง นะครับนั่นคือตัวอย่างที่พูดถึงนะฮะก็คือ และบอกได้เลยว่าต่อไปมันจะมีเว็บอย่างไอ้ ไอ้ Light in the Box เนี่ยนะครับ .com เนี่ยจากประเทศจีนออกมาอีกเป็นร้อยๆเว็บครับ นั่นหมายถึงผู้ประกอบการไทย จะไม่ได้แข่งกับผู้ประกอบการไทยกันเองละ เราจะแข่งกับผู้ประกอบการจีน เราจะแข่งกับผู้ประกอบการจากต่างประเทศที่เขาแปลงร่างเป็นภาษาท้องถิ่นได้ไม่ยากเลย นี่คือเทรนด์ที่น่าเจ็บปวดแต่นี่คือเทรนด์ที่เราต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นเราต้องเดินออกไปให้เร็วมากขึ้นนะครับ